ต่อไปเราจะดูสมาสที่หนึ่งที่ชื่อว่าอัพยยีภาวสมาส อัพยยีภาวสมาสคือสมาสที่มีอุปสรรคหรือนิบาตไม่และนะหรือถ้ามีนิบาตก็มีนิบาตถ้ามีอุปสรรคก็มีอุปสรรคจะเอานิบาตอุปสรรคมารวมกันไม่ได้ ถ้าบทไหนเป็นนิบาตก็นิบาตไปบทไหนเป็นอุปสรรคก็อุปสรรคไป จะไม่เอานิบาตกับอุปสรรคมาอยู่ด้วยกัน สมาสที่มีอุปสรรคหรือนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธาน อุปสรรคและนิบาตต้องเรียงอยู่ข้างหน้า และได้เนื้อความเป็นใหญ่ด้วย คำนามที่มาเข้านั้นเป็นรอง พอเข้าสมาสแล้วเนี่ยนะบทสำเร็จเป็นณปุงสกลิงเอกพจน์เห็นไหม เป็นลิงอื่นไม่มีเป็นวจนะอื่นไม่มี เป็นณปุงเอกะ จะต้องลงด้วยอัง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 อย่างเนี้ย ลงอย่างอื่นไม่มี มีอยู่สองอย่างตามอุปสรรคและนิบาต มาดูหนึ่งอุปสรรคะปุพพกะ อุปสรรคะก็แปลว่าอุปสรรคปุพพกะแปลว่าอยู่ข้างหน้า มีอุปสรรคเป็นบทหน้าและเป็นประธาน ยกตัวอย่างณคังรัสสะสมีปังอุปณคังรัง เดี๋ยวจะต้องเขียนนะเนี่ยไม่เขียนเดี๋ยวไม่เห็นชัด ให้เข้าใจภาวะของความเป็นสมาส ลักษณะของสมาสเนี่ย เกือบจะเหมือนกันกับสนธิ ถ้าเปิดย้อนคืนไปดูสนธิ จะมีสนธิสองอย่าง หนึ่งต่อบทที่มีวิภัตติกับบทที่มีวิภัตติ สองต่อในบทสมาส ทุกครั้งที่พูดถึงสมาสต้องมีสนธิเกี่ยวข้อง เพราะวิธีทำในสมาสก็คือเอาวิธีของสนธิมาทำ เช่นลบ อาเทศอาคมทีฆรัสสะระหว่างจับมาชนกันเนี่ยมันต้องมีเปลี่ยนแปลง เพื่อความไพเราะสละสลวยของภาษา และไม่ทำให้เสียเนื้อความไป ต้องมีการจัดการอักษรเปลี่ยนแปลงอักษรต่างๆดังนั้นวิธีที่จะนำมาใช้เปลี่ยนแปลงอักษรในสมาสก็คือวิธีที่เป็นวิธีของสนธินั่นแหละ ดังนั้นสนธิจึงบอกว่าต่อ บทมีวิภัตติก็คือเนี่ยมีวิภัตติวิภัตติอย่างเนี้ย ทุกตัวที่ทำสมาส ก็เป็นสนธิไปพร้อมๆกัน แต่ทุกตัวที่เป็นสนธิอาจจะไม่ใช่สมาส เพราะสนธิมันแบ่งเป็นสองทางใช่ไหม ถ้าสนธิทางไหนที่ไม่เกี่ยวข้องสมาสนั่นคือนั่นแหละถ้าพูดถึงสนธิก็ต้องเป็นสมาส ถ้าพูดถึงสมาสต้องเป็นสนธิแต่ถ้าสนธิที่มันไปทางอื่นมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับสมาส แต่ถ้าพูดถึงสมาสมันต้องเกี่ยวข้องสนธิทุกครั้ง เพราะการทำสมาสก็คือการนำวิธีของสนธิมาใช้ ต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าสนธิ อีกรูปแบบอื่นมันยังเห็นวิพัฒน์อยู่ ส่วนวิพัฒน์ส่วนสนธิในสมาสนี้ถูกลบวิพัฒน์ตัวกลาง ในระหว่างสมาสสองอย่างคือลบวิพัฒน์กับไม่ลบวิพัฒน์คือลุตตสมาสกับอลุตตสมาสเนี่ยนะ อย่างแรกคือลุตตสมาสลบวิพัฒน์นั้นนะมีใช้ถึง 98% อลุตตสมาสอย่างที่สองมีใช้เพียง 2% ในภาษาบาลี แล้วก็ที่ว่ามาได้สมาสมาเพียง หนึ่งตัวคืออุปนครัง เป็นสมาสที่ชื่อว่าอัพยยีภาวะเพราะมีอุปสรรค อยู่เป็นบทหน้าและได้เนื้อความเป็นประธานด้วย แปลว่าที่ใกล้แห่งเมือง ได้คำว่าใกล้เป็นใหญ่กว่าได้คำว่าเมือง ในอัพยยีภาวสมาสมีอยู่สองอย่าง คืออัพยยีภาวสมาสที่มีอุปสรรคเป็นบทหน้าและเป็นประธาน และอัพยยีภาวสมาสที่มีนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธาน เราเพิ่งได้สมาสเดียวแต่ก็จะทบทวนอัพยยีภาวสมาสใหม่ทั้งหมด โดยความหมายอัพยยีภาวะนั้นแปลว่ามีอภยยศัพท์ นะมีอภยยศัพท์สมาธิมีอภยยศัพท์ พอพูดแค่นี้ ก็สงสัยต่อไปว่าสมาธิมีอภยยศัพท์เมื่อพูดถึงสมาธิเนี่ยมันต้องศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไปมาย่อเข้าเป็นบทเดียว แล้วอภยยะที่หมายถึงทั้งอุปสรรคทั้งนิบาตเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง ดังนั้นเวลาแบ่งประเภทเป็นสองท่านจึงต้องใส่คำว่าข้างหน้าลงไปด้วย เพื่อจะกำหนดตำแหน่งให้ชัดเจนว่า สมาธิมีอภยยะนั้นน่ะก็คือมีอภยะเนี่ยอยู่ข้างหน้า เมื่ออภยยะในที่นี้ท่านหมายถึงอุปสรรคและนิบาต จึงมีคำว่าอุปสัคคะปุพพกะ มี อุปสรรคซึ่งเป็นตัวอภยยะอยู่ข้างหน้าและเป็นประธานปุพพกะนั้นท่านแปลว่าหน้าด้วยเป็นใหญ่ด้วย แล้วก็นิปาตะปุพพกะสมาธิมีนิบาตอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นประธาน ท่านกำหนดตำแหน่งของศัพท์ที่จะเข้าสมาธิกันไว้เลยว่าตัวไหนเป็นอภยะตัวนั้นจะต้องอยู่ข้างหน้าด้วยและเป็นประธานด้วย ตัวนั้นจะเป็นอุปสรรคก็ตามเป็นนิบาตก็ตาม ซึ่งอุปสรรคและนิบาตเนี่ย เรารู้รายละเอียดเกี่ยวกับสองอย่างนี้มาแล้วเมื่อมันเรียนสมาธิก็จะไม่เป็นที่ยุ่งยากนะใช่ไหม อย่างนั้นไหม ยุ่งมากขึ้น อุปะเท่านั้นเป็นอุปสรรคนัคระเป็นนาม อุปนัคระเนี่ยอุปะเป็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นประธานส่วนนัคระอยู่ข้างหลังไม่ได้เป็นประธานแต่ว่าเมื่อเอาอุปะที่เป็นตัวอุปสรรคมาเข้าสมาสกับนามซึ่งนัคระนี้เนี่ย เมื่อความหมายออกมากลายเป็นตัวอุปสรรคนั้นนะได้เนื้อความเป็นหลักแล้วก็อยู่ข้างหน้าด้วย ท่านก็เลยบอกว่าอยู่ข้างหน้าและเป็นประธาน เรียงอยู่หน้าศัพท์สมาสด้วยได้เนื้อความหลักด้วย อย่างแปลว่าใกล้เมืองเห็นไหมใกล้เมืองเนี่ยเอาคำว่าใกล้เป็นใหญ่คำว่าเมืองเป็นรอง เพราะเมื่อบอกว่าไปถึงตรงนั้นซิไปถึงใกล้เมืองนั่นคือไปถึงที่ใกล้เมืองไม่ได้ไปถึงเมือง ระหว่างอุปะกับนคระเนี่ยความหมายของอุปะนั้นน่ะ เมื่อพูดแล้วต้องหมายเอาที่ของอุปะไม่ได้เอาที่ของนคระ เอาทางนั้นก็ไม่ใช่สมาธิเป็นอภยยีภาวะสิครับทำได้แต่ไม่ใช่สมาธินี้เป็นสมาธิอื่น เพราะสมีปะตัวนั้นมันเป็นนาม อุปนครัง นี่คือคำสมาสแล้ว ส่วนตัวอยู่ข้างหน้าสองตัวคือนาคังรัสสะสมีปังนั้นนะ เป็นตัวแปรหมายถึงว่าเป็นตัวแสดงความหมายก่อนจะเข้าสมาธิ เมื่อเข้าสมาธิแล้วเนี่ยจะต้องแปลว่านาครัสสะสมีปังแม้จะเห็นเพียงอุปนครังก็ตามต้องแปลว่านาครัสสะสมีปัง เอานปุงสกลิงเนี่ยครับจิตตังยังได้ไม่ใช่อังวิพัฒน์ไม่ใช่เหรอ จิตตังจิตตาจิตานิไม่ใช่เหรอครับ แล้วค่อยไปจิตตังจิตเตจิตานิใช่ไหมถ้าเป็นทุติยา เอางี้นะครับท่านไม่ต้องสงสัยถ้าไม่มีกิริยาอยู่ใกล้อย่าไปตีความว่ามันเป็นทุติยาวิภัตติไม่เป็นเด็ดขาด เพราะทุติยาวิภัตติจะมองหากิริยาศัพท์ที่มันเป็นสกรรมกธาตุเท่านั้น ถ้าไม่มีธาตุนี้อยู่ทุติยาวิภัตติไม่เกิด นั้นในลักษณะมีแค่นามสองตัวเนี่ยมันจะไม่เป็น ทุติยาวิภัตติเพราะไม่รู้จะเอาตัวไหนเข้ามาซึ่งใช่ไหมเพราะไม่มีกิริยาทำมันเนี่ยมันเป็นกรรมอ่ะ ดังนั้นเมื่อไม่มีกิริยาจะทำตัวกรรมตัวสมีปังจึงไม่เป็นกรรม เมื่อมันไม่เป็นกรรมแต่มันมีรูปพ้องกันก็ต้องเป็นสิปฐมาณปุงสกลิง คำว่าอุปนครังเป็นสมาสมีอุปะอุปสรรคเป็นบทหน้าและเป็นประธานมีนคระนามเป็นบทหลังไม่ได้เป็นประธาน อุปนครังเป็นสมาสได้อุปะอุปสรรคเป็นบทหน้าและเป็นประธาน เมื่อเป็นอุปนครังมาแล้วเนี่ยเรามันเป็นนามมาแล้วใช่ไหมเราก็ไปแจกวิภัตนามในที่นี้เขาบอกว่าอภยยีภาวสมาสเนี่ยสำเร็จแล้วเป็นนปุงสกลิงเอกพจน์ใช่ไหมเราก็แจกนปุงสกลิงเอกพจน์ได้จะเอาไปทำกิริยาก็ได้ อย่างที่ใกล้แห่งเมืองมีอยู่ไม่ห่างจากเมืองอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ทำกิริยาว่ามีได้อ๋อชื่อว่าเนี่ยเขาขยายให้เฉยชื่อว่าอุปนครังเนี่ยเพราะเป็นที่ใกล้แห่งเมืองเป็นเขาเรียกว่าพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่าวิเคราะห์ศัพท์ หรือเป็นคำว่าจนัตถะของอุปนครังเป็นรูปวิเคราะห์หมดเลยเนี่ยวิเคราะห์ความหมายว่าอย่างไรจึงได้รูปสำเร็จอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้นสองบทหน้าซึ่งเป็นวิเคราะห์ก็จะเป็นตัวแสดงความหมาย ตัวหลังเป็นตัวบทสำเร็จของสมาธิจริงๆเพราะตัวหน้ายังไม่เข้าสมาธิ นครศาสมีปังเนี่ยยังไม่เข้าสมาธิแต่แสดงเนื้อความของสมาธิ เมื่อได้สำเร็จมาเป็นอุปนครังเนี่ยให้แปลเหมือนนครัสสมีปัง ถ้าเราอยากจะพูดว่านครัสสมีปัง เราก็ไม่ต้องพูดมันยาวแล้วก็พูดเพียงอุปนครัง ดังนั้นเราจะใช้ตัวที่ยังไม่เข้าสมาสบาลีก็มีใช้ ใช้ตัวที่เข้าสมาสแล้วบาลีก็มีใช้แล้วแต่ว่าเราจะพูดสั้นหรือพูดยาว ถ้าอยากย่อให้สั้นเข้าเราก็ใช้ให้เป็นสมาสซะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ย่อเราก็ใช้เนื้อความธรรมดาไม่ต้องเข้าสมาส ดูนะทีนี้มาดูอีกอภยยีภาวะหนึ่งก็มีนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธานชื่อว่านิปาตะปุพกะ ถ้าจะเรียกชื่อให้มันเต็มนะ หนึ่งอุปสัคคะปุพกะอภยยีภาวสมาส สองนิปาตะปุพกะอภยยีภาวสมาส ถ้าจะเรียกชื่อให้มันเต็ม แต่ว่าไม่พูดยาวขนาดนั้นเพราะพูดยาวแล้วมันยาวเฉยๆมาดูอย่างที่สองนะนิปาตะปุพกะ อภยยีภาวสมาส มีนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธาน วุฒานังปฏิปาติเป็นตัวแสดงความหมายเรียกว่าวิเคราะห์ ส่วนยถาวุฒังนั้นเป็นตัวสมาสจริง วุฒศัพท์ อยู่นอกสมาสก็มีอยู่ในสมาสก็มีส่วนยถาที่อยู่ในสมาสนั้นนะท่านแสดงความหมายคำแปลของยถาด้วยคำว่าปฏิปาติ ปฏิปาติเนี่ยเป็นคำแปลของยถา ถ้าจะแปลยถาว่าอย่างไรก็ให้ดูปาติไอ้ปฏิปาตินี่แหละคือคำแปลของยถา เราดูคำที่ยังไม่เข้าสมาสก่อนปฏิปาตินะปฏิปาติแปลว่าลำดับ วุฒานังแห่งผู้จำเริญ ลำดับแห่งผู้จำเริญ แต่ในที่นี้แปลแบบง่ายๆก็ไม่มีแห่งเท่านั้นแหละในคำแปล ลำดับแห่งผู้จำเริญ อันนี้คือรูปวิเคราะห์ที่ยังไม่เข้าสมาสเพื่อจะแสดงความหมายเอาไว้เวลาเข้าสมาสแล้วให้แปลว่าอย่างนี้ ก็เลยเข้าสมาสเป็นยถาวุฒัง แปลว่าลำดับผู้เจริญหรือลำดับแห่งผู้เจริญ หรือจะแปลว่าตามด้วยก็ได้เพราะลำดับภาษาไทยมักจะมีคำว่าตามตามลำดับ ตามลำดับนั่นก็จะเป็นยถาวุฒังตามลำดับแห่งผู้จำเริญ นั่นหมายความว่าใครจำเริญที่สุดเข้าแถวเป็นอันดับหนึ่งใครจำเริญรองลงมาก็เข้าแถวเป็นอันดับสองใครจำเริญรองลงมาอีกก็เข้าแถวเป็นอันดับที่สาม แล้วแต่ว่าเจริญอะไร เจริญวัยเจริญคุณ ถ้าเจริญวัยตอนนี้โยมเกียรติพลอันดับหนึ่ง มันยถากรรมก็แปลว่าตามกรรม ตามลำดับกรรมนะไม่ใช่ตามกรรมนะ ตามลำดับกรรมเลยนะกรรมไหนส่งผลได้ก่อนตามลำดับ กรรมไหนส่งผลรองลงมาก็รับไปตามลำดับ ดูนะวุฒานังปฏิปาติวุฒานังปฏิปาติตามลำดับแห่งผู้จำเริญยถาวุฒังชื่อว่ายถาวุฒะ แปลว่าตามลำดับผู้เจริญนั่นแหละ ก็เหมือนยถาสติยถาพลัง เวลาสำนวนท่านจะพูดอะ ยถาสติยถาพลัง แปลว่าตามกำลังความสามารถ ให้ทำ ยถาสติยถาพลังให้ทำเท่าที่มีความสามารถให้ทำเท่าที่มีกำลัง เป็นอัพยยีภาวสมาสเหมือนกัน เขียนถูกไหมยถาสติ สตินะไม่ใช่สติต่อเต่าสองตัว สติตัวนี้แปลว่าความสามารถ ส่วนถ้าเขียนสันสกฤตเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ สักยะสักกะเหมือนกัน เหมือนชื่อพระพุทธเจ้าอ่ะสักกะก็ได้สักยะก็ได้ สักยะบุตรสักกะบุตรสักยะแปลว่าผู้สามารถเหมือนกัน เขียนบาลีเขียนว่าสติเขียนสันสกฤตเขียนว่าสัก วันนั้นมีคนมาถาม มีเศรษฐีท่านหนึ่งโทรมาถามว่า คำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคืออะไร ศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงคุ้มครองจงปกปักรักษาอภิบาลอะไรพวกนี้นะ ถามว่าศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คืออะไร ไม่ใช่ด้วยความสามารถของสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตน ถ้าจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือให้สำเร็จได้ด้วยความสามารถของตน ถ้าอ้อนวอนก็เพียงแต่ว่า ให้เข้าใจนะสิ่งที่อ้อนวอนอย่างนี้ก็คือคุณจะสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ลองดูซิว่าหิวข้าวมาแล้วอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเอาคำข้าวมาใส่ปากให้ที หรือเราจะหยิบมาใส่ปากเองมันอันไหนจะอิ่ม ครับสำเร็จด้วยความสามารถแปลตามตัวง่ายนี่เป็นสมาสนะครับ สำเร็จด้วยความสำเร็จสำเร็จด้วยความสามารถครับ สิทธิแปลว่าความสำเร็จ ความสำเร็จ สำเร็จด้วยความสามารถ เป็นตัปปุริสสมาส เพราะบาลีแล้วกอไก่กับตอเต่าสังโยกกันมันไม่มีครับ ถ้าข้างหลังเป็นตอเต่าตัวหน้าก็ต้องเป็นตอเต่า แต่บังเอิญว่าไอ้สักติตัวเนี้ยครับมันเป็นธาตุเดิมมาจากสกธาตุแล้วก็ติปัจจัย ส่วนตัวไทยสายบาลีเองเนี่ยจะมีการอาเทศกะเนี่ยเป็นตะ เพื่อให้เป็นสังโยคกันถูกต้องตามหลักสังโยคส่วนสังกฤตไม่ต้องอาเทศ เป็นตัวธาตุแล้วก็ใส่ปัจจัยแล้วก็ใช้ได้เลยก็เลยเป็นสักติอย่างนั้น แล้วอ่านสักติกับสัตตินี่ครับอันไหนออกเสียงง่ายกว่ากัน ดังนั้นเวลาจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามหลักบาลีก็จะอ้างเหตุผลว่าสุขุจารณัตถะเพื่อออกเสียงคล่องปากครับ เพื่ออ่านออกเสียงง่าย มาจากสุขะสุขะแปลว่าง่ายสบายคล่อง แล้วก็อุจจารณะไม่ใช่อุจจาระนะ อุจจารณะแปลว่าการ บ่นการสาธยายการสวดการออกเสียงการพูด ส่วนตะถังตัวนั้น แปลว่าเพื่อสวดง่าย สุขุจารณถังแปลว่าเพื่อสวดง่ายเพื่อสวดสะดวก สมัยอาตมาเรียนก็ได้ยินคำนี้แทบทุกวันนะ ใครทำผิดให้อาจารย์บ่นนักเรียนเขาก็จะล้อกันนะสุขุจารณถังเพื่ออาจารย์สวดง่าย ให้อาจารย์บ่น <laughs> ทำให้อาจารย์บ่นเพื่อสวดสะดวก สุขุจารณถัง เป็นตะถัง จตุถีวิภัตติไง ในอัตตุงปัจจัยแปลว่าเพื่อ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆโบราณท่านหมายถึงอย่างเนี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่เข้าใจ หมายถึงอะไรจะสำเร็จได้สำเร็จได้เนี่ย นั้นเมื่อความสามารถตัวเองไม่สามารถจะทำให้สำเร็จใช่ไหมมันก็ติดแต่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็เลยมันก็ต้อง เอาบริวารอื่นๆมาช่วยความสามารถ ยิ่งสามารถน้อยลงเท่าไหร่ก็ยิ่งอ้าง สั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก มากขึ้นเท่านั้น อัพยยีภาวสมาส ได้ครบหมดแล้วสมาสแต่ว่าอุทาหรณ์นอกจากนี้นะถ้าเราไปเห็นคำไหนที่มันติดกันสองคำ แล้วข้างหน้าเป็นอุปสรรคและนิบาตซึ่งอุปสรรคและนิบาตเนี่ยเรารู้มันมาแล้วอะอุปสรรคมันมีแค่20ตัวนิบาตแม้จะมีมากก็จริงแต่เราก็ผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วส่วนนามมันมากกว่าจำนวนอุปสรรคและนิบาต อย่าไปดูนามเพราะนามเนี่ยมันมีมากส่วนอุปสรรคและนิบาตเนี่ยมันมีจำกัดจำนวนอยู่ ดังนั้นถ้าเห็นคำเราสันนิษฐานได้ว่ามันเป็นสมาสเพราะอะไรเพราะมันติดเป็นบทเดียวกันและมีวิภัตติเดียวเป็นตัวสุดท้าย แล้วบังเอิญว่าตัวหน้าเป็นอุปสรรคหรือเป็นนิบาตเนี่ยให้เข้าใจเลยว่านั่นแหละคืออภยยีภาวสมาส ถ้าเราเห็นชัดว่านั่นมันคืออุปสรรคแล้วก็เพิ่มเลยว่าอุปสรรคะปุพพกะอภยยีภาวสมาส ถ้าตัวไหนตัวหน้าไหนเราเห็นชัดว่าเราตัดสินได้เลยว่านั่นมันคือนิบาตเราก็เรียกชื่อมันเต็มเต็มได้เลยว่านิปาตะปุพพกะอภยยีภาวสมาส นอกจากนี้นอกจากอุทาหรณ์2ตัวที่ยกมามีอุทาหรณ์อีกมากมาย ที่เป็นอภยยีภาวสมาสเพราะหลักๆมันอยู่ที่ว่ามีอุปสรรคและนิบาตเป็นตัวหน้าและเป็นประธานด้วย ลักษณะของสมาสโดยภาพรวมเราก็รู้อยู่แล้วว่าติดเป็นบทเดียวกันและมีวิภัตติตัวเดียวกัน ดังนั้นเวลาจะอ่านบทสมาสต้องอ่านให้มันจบไปจนจบวิภัตติตัวสุดท้าย ไม่หยุดอยู่ตรงกลาง ก็เลยได้ครบ ลักษณะสมาส3อย่างนะ จบและอภยยีภาวสมาส พอไปถึงชั่วโมงแปลนะไปเจอสมาสตัวไหนก็จะบอกให้นี่ไงสมาสตัวนั้นสมาสนี้สมาสนี้ ถ้าเห็นตัวนะก็จะชี้บอกให้ ตัวไหนเป็นสมาสตัวไหนเป็นนามตัวไหนเป็นสรรพนามอะไรก็จะบอกหมด มีไหมสงสัยอภยยีภาวสมาสหมดแล้วเท่านี้แหละ มี2ตัวเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่มี2ตัวเท่านี้ มี2ตัวเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่าง